ตื่นมาคุณย่าลุลีเตรียมอาหารเช้าค่ะ แกงปลาบ้านเขาหรือเปล่าคะ ไม่รู้จักชื่อค่ะ แต่ก็อร่อย จริงๆแล้ววันนี้เรามีธุระออกไปข้างนอกนะคะ ทานข้าวกันเสร็จนะคะ พร้อมหน้าพร้อมตานี่คืออาหารเช้าของเรา วันนี้อากาศคือเย็นมากเลยค่ะ หนาวมาก ทั้งลุลีแล้วก็คุณแม่ก็คือหนาวจริงๆค่ะ ลุลียังไม่ชินนะคะ เพราะว่าคุณปู่คุณย่าไม่ได้เจอกันมา 3 เดือนค่ะ ก็แอบกลัวไม่ให้อุ้มค่ะ ดีมากเลยค่ะ วันนี้เรามาวันที่ 2 แล้ว มีหิมะตกปรอยๆ ก็คือหิมะมาต้อนรับคุณแม่และก็น้องลุลีค่ะ ระหว่างทางเราออกไปก็เจอเซเว่นก็เลยแวะถ่ายเซเว่น น่ารักอ่ะ ถ่ายบรรยากาศระหว่างทาง ประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะถึง ลุลีก็หลับระหว่างทางจนถึงเลยค่ะ หลับยาวๆไปเลยค่ะ พอถึงแล้วเราก็ขึ้นไปชั้น 3 นะคะ ที่นี่มีห้องเฉพาะเด็กด้วยค่ะ สำรองเด็กเล็ก น้องยังไม่ได้แจ้งเกิดที่เกาหลีนะคะวัน